สวัสดีครับ
รีบด้วย
คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป การสอน
อะไร
การสร้าง Network Data Set นะครับ ซึ่งอยู่ในบทที่ 10 อันดับแรกครับให้เราเปิด
ไม่ทักมา
โปรแกรม ArcMap ขึ้นมาครับ แล้วก็ไปที่ Catalog ทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างใน RT ArcGIS นะครับ สมมติผมสร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นสถาพร ต่อไปครับเราให้คลิกขวาสถาพรครับ กด New แล้วเราจะทำการสร้าง Personal Geodatabase นะครับ ให้คลิก
อะไร
ตรงนี้ แล้วเปลี่ยนชื่อครับ ผมเปลี่ยนชื่อเป็น My Network ต่อไปครับ คลิกขวาตรง My Network ครับ ไปที่ New ครับ แล้ว
นี่
นี่คือ Future Dataset ครับ
ไม่ใช่อะไร
ก็ให้เรากดไปที่ Future Dataset แล้วเปลี่ยนชื่อ ผมตั้งชื่อเป็น Paris กด Import ครับ แล้วกด Paris Turn กด Add กด Next กด Next ก็ Finish ตอนนี้เราก็ได้ Future Dataset ของเรามาแล้วนะครับ ก็ให้ ต่อไปเราจะทำการ Import ข้อมูลเข้านะครับ ซึ่งเป็นข้อมูล 2 ตัวครับ ซึ่งเราจะมาเก็บไว้ใน Paris ของเราคือ Future Dataset นะครับ
เดี๋ยวเปิดทวิตดูเจไฟก่อน
ก็คือข้อมูล
ไม่ได้ส่งไฟล์ให้กันเลย
Paris Turn แล้วก็ Street ครับ กด Add
ดู
โอเค
ได้
ตอนนี้รอ โปรแกรมประมวลผลครับ
ต้องมีไอ้เหี้ยอะไรเล่นใหม่
รอสักครู่นะครับ
เอาเลย
ตอนนี้นะครับเราก็ทำการประมวลผลเสร็จเรียบร้อยครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อไปให้เรา remove โปรแกรมออกไป remove 2 ตัวนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการสร้าง Network Data Set นะครับ ก็ให้เราไปคลิกขวาที่ Paris กด New แล้วไปที่ Network Data Set ครับ ถ้ามันแสดงหน้าต่างแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็
ได้
วิธีแก้ไขครับ ให้เราปิดโปรแกรมนี้ออกไปใหม่ ปิดออกไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดเข้ามาใหม่ เราเปิดเข้ามาใหม่ กดกากบาทออกครับ ไปที่แคตตาล็อก เหมือนเดิมครับ ไปที่เดิม สถาพร
ที่เดิมคืออะไร A2A มา
ก็คลิกขวาปารีสครับ กด New แล้วก็ Network Dataset มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้เราตั้งชื่อครับ ก็จะตั้งชื่อเป็น Paris underscore bum นะครับ
แล้วที่จะทำได้
กด next ครับ
อืม
ตรงนี้ให้เราติ๊กตรง street นะครับ แต่ตอนนี้มันติ๊กไว้ให้อยู่แล้ว เราก็กด next ไปเลย กด next แล้วก็ connectivity ครับ ถ้าของใครยังไม่ติ๊กถูกครับให้ติ๊กถูกตรง endpoint นะครับ แล้วกดโอเค กด next ครับ กด next ไปเรื่อย อาจจะถึงหน้าต่างนี้นะครับ ให้กด direction นะครับ
มันไม่สบายไหม
อืม
เอา
ตรง display ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น เมตร
นี่ที่ทำแบบมันดีปะ
ตรงนี้เป็นเมตรถูกแล้วครับ แล้วก็ minute
SCG
แล้วก็
SCG
name ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกตรงว่างๆ ตรงนี้ แล้วให้เปลี่ยนเป็น full name กดโอเคครับ แล้วก็กด next finish รอสักครู่ครับ
ว่า
กด yes
อ๋อของได้
นี่ไง
close
เจ็บมา
ให้มันไปต่อ
กด yes
ให้มันไป
ให้กูไปปริ้น
เอาหมดเลยเหรอ
เออ
Network Data Set ก็ออกมา
หมดเลย
หน้าตาประมาณนี้ครับ เราสามารถทำการเปลี่ยนสีเปลี่ยนจุดได้นะครับ
ดอกใครก็
ต่อไปนะครับ เราให้เปิดโปรแกรม Network Analyze ขึ้นมาครับ ให้คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ
ไม่ได้ง่ายแบบหิวหิว ไม่ได้ง่าย
ต่อไปนะครับ ก็ให้เราไปกดที่ Network Analyze นะครับ แล้วก็ New Route
อืม
ก็จะโชว์ขึ้นมา แล้วให้เราไปกดที่ Show Hide Network Analyze Window ครับ
รู้ได้ไง
ไม่ใช่
ไม่ได้
ก็ปกติตามแผนที่ก็พื้นที่สีม่วง
ให้เราไปกด
ก็คืออันนี้
มันก็เป็นม่วง
Create Network Location Tool นะครับ
อยากบอกว่าเราไปทำที่อังกฤษแล้วนะ
อืม
ก็ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ Create Network Location แล้วก็ติ๊กจุดไป2จุดตรงไหนก็ได้ครับ ตรง2ตรงนี้ สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนสัญลักษณ์ได้นะครับ สีเขียว กับสีฟ้า แล้วก็ต่อไปครับไปตรง Ops
น้องออฟวิจัยมันจบแค่สรุป
กดอันนี้ขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปตรง
อืม
Route Property ครับ
สุดท้ายคือสรุปเหรอหรือว่า ไม่แบบแอบอ้างอิงเลย
แล้วก็ ตรง Analysis Setting นะครับ เมตรครับ มันจะเป็นการหา ระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับ ระหว่างจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วน minute นะครับ มันก็จะเป็น ระยะทางที่ ใช้เวลาเดินทางเร็วที่สุดนะครับ เราก็จะเลือก minute กดโอเค ต่อมาเพื่อจะแสดงเส้นทางนะครับให้กด Solve ครับ นี่นะครับเป็นเส้นทาง จากระหว่างจุด1ไปจุด2นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนสี นี่นะครับ ต่อไปก็ให้เรากด ที่ Direction Window แล้วก็ มันจะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้ครับ หน้าต่างนี้ครับมันจะบอกเส้นทางแล้วก็ เวลาในการเดินทางว่า เดินทางจากจุดไหนไปจุดไหนครับ ถ้าเราคลิกตรงแมปนะครับ มันก็จะบอกเส้นทาง ของการเดินทางนะครับ ทำไมนะครับ มันคลิกตรงนี้นะ มันก็จะบอกการเดินทางของเรา ว่าจากจุดนี้ไปจุดนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ
อืม
ไอ้เหี้ย
ครับผม ต่อไปครับเราก็จะไปขั้นตอนต่อไปให้เราทำการ remove อันนี้ออกไปก่อนนะครับ เพื่อจะให้ไม่เป็นการสับสน ก็ ไปที่ new service area ครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ให้ บริการนะครับ
ไอ้พวก
ต่อไปก็ให้เราคลิกที่ create network location ครับ ให้เราคลิกจุดมาสัก 3 จุด แล้วก็ ให้เราไปที่ property เหมือนเดิมครับ ตรงนี้นะครับ มันก็เหมือนเดิมครับ ที่เคยบอกไว้คือ เมตรคือ ความสั้นที่สุดนะครับ มินิทครับ คือการใช้เวลาการเดินทางเร็วที่สุดนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ครับส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะ เราสามารถใส่เวลาได้ตั้งแต่3 5 7 9นะครับมันเป็น เวลาในการใช้ service นะครับ เราใส่เลข5เข้าไป กดโอเค แล้วกด Solve ครับ รอโหลดสักครู่ครับ นะครับ มันก็จะ นี่ครับใสๆตรงสีน้ำเงินใสๆนี้มันก็จะบอกว่า พื้นที่ตรงนี้มัน ให้ บริการได้ภายใน5นาทีคือจากนี่ไปถึงตรงนี้นะครับ ก็ต่อไปนะครับให้เรา สำหรับขั้นตอนนี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับต่อไป จะไปขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่3ก็คือ new closest facility
จบวิดีโอ
นะ
ส่งมาให้กูด้วย
ก็ให้เราทำการ พอจุดมา3 4จุด ตรงไหนก็ได้
กูทำเครื่องแบบ
แล้วก็
เอา
ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อ ผมจะ
และเปิดแบบ
เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลนะครับ
กู
รพ.
เป็นวิดีโอมาให้ดู
ก็นั่นแหละ
1
กูจะดูตามเข้าใจปะ
อืม
ไหน แต่ต้องทำเครื่องนี้คืออะไร ชอบทำเครื่องนี้
เรื่องเดียว
ตรงนี้ก็เป็นรพ 2
กูจะทำเครื่อง
ก็คือ
กูว่ามึงใช่ปะ มึงเปิดเครื่องนี้แล้วกูทำเครื่องนี้
ไม่ได้
ตรงนี้ก็เป็น
ที่จะทำไม่ได้
รพ. 3ตรงนี้เป็นรพ. 4โอเค ครับต่อไปนะครับเราก็ ไปที่ incident นะครับเราให้พอจุดมาอีก4จุด ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นก็ได้ครับ ใส่เป็น จุด ส่วนตรงนี้จะให้เป็น ให้มันเหมือนใกล้เคียงกับ ตาของโรงพยาบาล
อืม โอ้ย
ครับผมแล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับตัวนี้ผมจะให้เป็น
น้อยเหรอ ไม่นะไม่นะ
อุบัติเหตุนะครับ select 1
ให้มันจะให้มันไปโรงพักแกขึ้นมา เจ็บจ้าแล้วบอก
อุบัติเหตุ2
มึงมันจิกกูว่า
อ๋อ
มันไม่ได้จิกมันแบบมันจี้แบบหนองมันเหลือเยอะนะอะไรเงี้ย
อุบัติเหตุ4ต่อไปแล้วกด property ครับ
สักกลินดาวร้ายนะ
แล้วก็กดโอเค แล้วกดที่เดิมครับ solve ถ้าเรามองไม่เห็นชัดเราก็ เปลี่ยนสี อาจจะเป็นสีชมพู มันก็ จะแสดงว่าเส้นทางนี้ เส้นทางการเกิดอุบัติเหตุ มันใช้เวลาน้อยเท่าไหร่ที่จะไปถึงโรง พยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ
ไม่เป็นไรเลิกเยอะต่อ
ครับผมขั้นตอนนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ให้เรากด remove ออกไป ครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 นะครับ ก็จะไปเหมือนเดิมครับ ไป Network Analyze
มีปะ
ไปที่ New OD Cross
ตลกมาก
Matrix
กี่โมง
ก็จะทำการพอดจุดมาอีก 4 จุดเหมือนเดิม
ตี 5
ตี 5
ทำการเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนสัญลักษณ์ครับ
แต่ไม่แรง
ก็ตรงนี้ใส่ชื่อ เป็นคลังสินค้า ต่อไปกด destination นะครับ ก็พอดมาอีก 4 จุด ก็เปลี่ยน ชื่อเปลี่ยนสัญลักษณ์ครับ
เพิ่งออกมา
มันเหรอ
ไม่ ไม่ใช่
อืม
ต่อไปก็ให้เรากดที่ Property เหมือนเดิมครับ แต่ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเมตร ใช้เมตรแทนนะครับ แล้วกดโอเค เราไปที่ Solve มันก็จะ เส้นทางการใช้จ่ายนะครับ หรือว่าเส้นทาง จาก สินค้าไปร้านค้า อ๋อ ลืมเปลี่ยนชื่อเป็นร้านค้า เราก็ทำการเปลี่ยนเป็นร้านค้าก่อนนะครับ เพื่อให้ ดูง่ายๆ เพราะมันเป็นการใช้จ่ายจากคลังสินค้า ไปยังร้านค้าครับ
ก็กิน กินดี
นี่นะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้ ต่อไปให้เรากด ที่ไลน์ครับ คลิกขวาไป Open Attribute Table
เราจะลองนั่นเลย
หน้าต่างนี้ครับ มันก็จะแสดงเส้นทางการเดินทางจากสินค้า ไปยังร้านค้านะครับ เอาใหม่ คลิกตรงนี้ คลิกไลน์ Open Attribute นี่นะครับ มันสามารถไปได้หลายเส้นทางเลยทีเดียว
กำลัง
สำหรับ การสร้าง Network Dataset นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ